เป็น Introvert จะชาร์จพลังและเยียวยาตัวเองได้ยังไงดีครับ สวัสดีครับผมเธมส์เจ้าของเพจ thinkต่างและนี่คือ ReadLabsPodcast ครับ Podcast ที่เชื่อว่าการอ่านคือการทดลองของชีวิต สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ReadLabsPodcast นะครับ Podcast ที่เชื่อว่าหนังสือแต่ละเล่มจะให้อะไรกับพวกเราแต่ละคนเพื่อออกไปทดลองใช้ในชีวิตแล้วก็ได้บทเรียนกลับมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังไม่เหมือนกันเลยครับวันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมครับเจ้าของเพจ thinkต่างและผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับหนังสือวันนี้ที่เทมจะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นหนังสือที่ชื่อว่าแค่คนเก็บตัวนะครับ My Introvert Story เขียนโดยคุณชินมินยองนะครับแปลโดยคุณจารุพันธ์ศรีดาธิติวัฒน์นะครับจากสำนักพิมพ์บลูมนั่นเองเนาะก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าเทม เป็น Introvert มากๆคนหนึ่งเลยเนาะแล้วก็เลยเห็นหนังสือแล้วก็สนใจนะเอ้ยมันดูแล้วน่าจะได้ข้อมูลอะไรหรือว่าได้ความรู้อะไรมาทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาที่หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยนะสิ่งแรกที่เทมอ่านปกติคือเทมจะอ่านบทนำนะครับแล้วก็จะอ่านว่าตัวคอนเทนต์ในเรื่องเนี่ยมันมีหมวดหมู่อะไรยังไงบ้างนะครับก็วันนี้คิดว่าจะเอาเรื่องนี้แหละมาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็อาจจะเหมือนเดิมครับหยิบยกบทสักหนึ่งบทขึ้นมานะเล่าให้กับทุกคนฟังครับแล้วก็พร้อมกับเสริมเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความเข้าใจส่วนตัวเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับก็จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องของความเป็น introvert ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวแทมขอเล่าตัวบทนำก่อนละกันว่า สำหรับหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะเขาเขียนบทนำไว้ว่ายังไงเนาะสำหรับคุณชินมินยองเนี่ยนะครับ คุณชินมินยองเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ชอบคำว่า คนเก็บตัวอะไรหรือว่า introvert นะครับบางทีเวลาเรามาเรียก introvert เนี่ยเรามักจะบอกว่าเอ้ยก็เป็นคนเก็บตัวไงอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งคำว่าคนไม่เก็บตัวเนี่ยเราก็ยังไม่เคยใช้คำนี้กันถูกไหมนะครับคือปกติเวลาเราเรียกคน extrovert เนี่ยเราก็จะไม่เรียกว่าคนไม่เก็บตัวอย่างนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชินมินยองเขาเลยไม่ชอบคำนี้นะครับซึ่งที่เขาไม่ชอบเพราะว่าไอ้คำว่าคนเก็บตัวเนี่ยมันมักจะมีเหมือนป้ายติดไว้อะเหมือนเราเอา ป้ายฉลากไปแปะไว้ที่คนครับว่าเฮ้ยคนเก็บตัวเนี่ยมันต้องเป็นคนที่เฉยชานะ ไม่รู้จักเข้าสังคมขี้อายนะครับไม่กล้าสบตาคนอื่นใช่ไหมฮะในขณะที่คำตรงข้ามของคำว่าคนเก็บตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คำว่าคนไม่เก็บตัวนะถูกไหมแต่ว่าเรามักจะมองเขาในมุมมองของการเป็นอะไรฮะคนเข้าสังคมเก่งใช่ไหมคนกระตือรือร้นคนมีความเป็นผู้นำคนที่มีความมั่นใจใช่ไหมครับ ซึ่ง ถึงอย่างนั้นเนี่ยบนโลกมนุษย์ของเราเลยนะฮะมนุษย์ Introvert นะกับ extrovert เนี่ย มันก็มีอยู่จริงนะทุกคน มนุษย์2ประเภทนะครับก็เหมือนกับสิงโตหรือเสือที่มีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่ต่างกันนะครับไม่อาจนำมาเปรียบเทียบกันได้ว่าใครดีกว่าใครนะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ คำนิยามบุคลิกลักษณะเท่านั้นแหละนะครับไม่ใช่ข้อดีหรือข้อเสียของบุคคลแต่อย่างใด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนาะที่ใครสักคนจะได้รับคำชื่นชมเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าสังคมได้เก่งในขณะที่คนที่ชอบอยู่กับตัวเองนะครับกลับโดนนินทาลับหลังนั่นก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไปกันใหญ่นะครับแต่ว่าคนเราอ่ะชอบตัดสินคน2ประเภทนี้ในแง่บวกกับแง่ลบเลยครับจึงเป็นเหตุผลที่ตัวคุณนักเขียนเนี่ยนะคุณชินมินยองเนี่ย ในช่วงวัยหลักอายุแบบ10เนี่ยนะไม่ยอมรับความเป็น introvert ของตัวเอง นะครับเวลาอยู่ในสังคมก็จะชอบโอ้โหพยายามทำตัวเองให้เป็นผู้นำเนาะแล้วก็ณ จุดที่ยืนอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขากลับรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวมากขึ้นไปเองเหมือนอยู่บนเกาะร้างนะครับยิ่งกว่าตัวคนเดียวซะอีกนะถึงตอนนี้นะครับเขาจะรักแล้วก็ยอมรับความเป็น introvert ของตัวเองได้เต็มที่แล้วแต่ก็ปฏิเสธความจริงไม่ได้นะครับว่าในสังคมของคนเราเนี่ยคนที่เป็น extrovert เนี่ยนะได้เปรียบกว่านะครับอาจจะเป็นเพราะว่านิสัยของตัว คนที่เป็น introvert เนาะอาจจะไม่ได้เข้ากับคนง่ายหรือว่าไม่ได้เก่งเรื่องของการคบค้าสมาคมกับคนอื่นสักเท่าไหร่มั้งนะครับไม่รู้ว่าทำไมสังคมถึงชอบเหมารวมว่าคนแบบเนี้ยที่เป็น introvert อย่างเงี้ยนะต้องไม่มีความสุขแน่ๆเลย นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยนะเพราะว่า คนที่เป็น introvert เนี่ยมักจะมีความสุขมากกับการเป็นตัวเองแบบนี้แหละ นะครับแล้วก็ตัวคุณชินมินยองเนี่ยเขาก็อยากที่จะบอกคนที่เป็น extrovert ว่าซึ่งเป็นคนหมู่มากในสังคมนะครับแล้วก็ชอบมาแสดงท่าทีสงสารเห็นใจว่าอุ้ยคุณต้องเหมือนปฏิบัติกับคน introvert ราวกับเป็นคนที่อ่อนแอในสังคมอะไรเงี้ยอยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ครับ My Introvert Story แค่คนเก็บตัวเนี่ยก็จะเป็น เล่มที่บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของชาว introvert เนาะที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขนะครับไล่ตั้งแต่การ ทำความเข้าใจในว่า มนุษย์แบบ introvert มันเป็นยังไงแบบคร่าวๆนะครับไปจนถึงสารพัดคำถามเจาะลึกด้วยความสงสัยเกี่ยวกับบุคลิกที่ดีนะต่างๆนานาตามคำนิยามของสังคมนะครับซึ่งไม่ว่าเราจะเป็นคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้หรือว่าคนที่ถือหนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นคน introvert หรือว่า extrovert เนี่ยก็ไม่สำคัญนะครับผู้เขียนเนี่ยหวังว่าถ้าคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนเนี่ยได้มาอ่านนะครับก็คงจะดีใจไม่น้อยเลยเนาะไม่เป็นไรเลยนะครับถ้าเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนหรือว่ายังสับสนว่าตัวเองเป็น introvert หรือว่าเป็น extrovert นะแต่ขอแค่เริ่มรู้ตัว ว่ามีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางไหนนะครับตัวผู้เขียนเขาก็หวังว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะช่วยให้ ตัวพวกเราเนี่ยชั่งน้ำหนักได้นะครับว่าอะไรคือความสุขของตัวเอง ซึ่ง introvert กับ extrovert เนี่ยไม่ใช่ข้อดีหรือข้อเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นบุคลิกที่ดีหรือบุคลิกที่แย่ แต่ว่ามันเป็นเพียงบุคลิกภาพประเภทหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพประเภทไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเปล่งประกายนะ เป็นเฉดสีเฉพาะของตัวเองได้ แหมผมชอบคำนี้มากเลยนะฮะ เปล่งประกายเป็นเฉดสีเฉพาะของตัวเองได้นะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นคนประเภทมีความสุขอยู่กับการอยู่คนเดียว หรือว่าเป็นคนมีความสุขกับการออกไปพบปะผู้คนนะครับ เพื่อขยายขอบเขตของความเข้าใจให้แก่ชาว extrovert ด้วย แล้วก็เพื่อสร้างพลังแห่งความเห็นอกเห็นใจให้แก่เพื่อนๆชาว introvert คุณชินมินยองก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะส่งต่อเรื่องราวเหล่านั้นไปยังทุกคนได้ครับ ในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนชาว introvert คนหนึ่งของพวกเรานะนี่คือบทนำของคุณชินมินยองนะครับ ซึ่ง พอเทมอ่านจบเล่มแล้วเนี่ยจะบอกว่าในภาพรวมเนาะก็เหมือนเพื่อนคุยกันเลยนะเพื่อนมานั่งเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนะครับ เจออะไรมาอย่างไรแล้วก็ถ้าคุณคาดหวังว่าคุณจะเจอเรื่องของความเป็นวิชาการที่มี research มารองรับมีวิจัยต่างๆ มารองรับเนี่ยไม่มีนะเล่มนี้ไม่มีแต่ว่ามันได้ความ เหมือนเพื่อนนั่งคุยกันไปอีกแบบอะทุกคนไม่ใช่เหมือนอาจารย์มานั่งบอกว่านี่คือศาสตร์ นี่คือ อะไรอะวิทยาศาสตร์เบื้องหลังเรื่องของชีววิทยา biology คุณเกิดมาเป็นแบบไม่ใช่นะครับ ถ้าเราอยากได้ความเป็นกันเองนะความนั่งคุยกันเหมือนเอา สิ่งที่เป็นเราคิดว่าเราเป็นมานั่งคุยกันอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้เหมือนเป็นเพื่อนมาทำความเข้าใจร่วมกันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เล่าในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในความเป็น introvert ที่ถูกต้องเนาะหรือว่าความเป็น extrovert ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะแตะไว้นิดหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะลงไปเนื้อหาเนาะว่าจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงความ introvert หรือว่า extrovert เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่า คุณจะเป็นคนพูดไม่เก่งนะคุณจะเป็นคนเข้าสังคมไม่ได้นะอะไรแบบนั้นไม่ใช่เรื่องพวกนั้นนะครับ พวกนั้นเป็นทักษะนะขอให้แยกเรื่องของความ introvert extrovert กับทักษะก่อน เพียงแต่ว่าด้วยพื้นฐานของ ความเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วถ้าอ่านจากหนังสือเล่มอื่นเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าจริงๆมันฝังมาตั้งแต่ในยีนของเราเลยนะว่าเราเป็นมนุษย์ที่ไวต่อ สิ่งแวดล้อมไหมนะการรบกวนของสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะครับมนุษย์ที่เป็น introvert เนี่ยเขาจะมีเซนส์ที่ไวนะต่อสภาวะแวดล้อมอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นที่มาว่าเขาจะไม่ค่อยชอบไปอยู่ในที่ที่มันมีผู้คนพลุกพล่านเนาะเพราะว่าเขาจะรู้สึกเซนส์ได้ถึงทุกอย่างรอบตัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็มันจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันค่อนข้างล้นจนเกินไปอ่ะมันทำให้เขาเหนื่อยง่าย นะครับนี่คือมนุษย์ประเภทที่เป็น introvert ขณะเดียวกันมนุษย์ที่เป็น extrovert เนี่ยคนละประเภทกันเนาะเขามีประสาทสัมผัสในการรับเซนส์จากสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเหมาะสมหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะรู้สึกมีพลังนะเขาก็ต้องการพลังจากสิ่งรอบตัวเนี่ยเข้ามาเติมในตัวเองเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไปเข้าสังคมเนี่ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าอุ๊ยฉันมีพลังจังเลยอะนะฉันชอบสิ่งนี้จังเลยนะครับซึ่งพื้นฐานทั้งหมดก็ตั้งต้นมาจากเรื่องของความเป็นชีววิทยาในตัวของพวกเราด้วยนะครับซึ่งเวลาเราคุยกันถึงเรื่องของ introvert หรือ extrovert เนี่ยขอให้เน้นไปที่เรื่องของวิธีการที่เราใช้ชาร์จพลังวิธีการที่เราใช้ในการบริหารพลังงานของตัวเองอันนี้ทำเสริมนะไม่มีหนังสือนะครับทำเสริมให้ก่อนนะครับเช่นถ้าเราเป็น introvert นะครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าอุ๊ยถ้าเราไปอยู่ในที่ที่มี อะไร sense รอบ environment ของเราเนี่ยโอ้โหมันวุ่นวาย chaos มากเลยเนี่ยนะครับ เราก็รู้สึกว่าเราจะเหนื่อยไวเพราะฉะนั้นแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าวิธีการที่เราจะเพิ่มพลังได้คือการกลับมาอยู่ในที่เงียบๆของเรา นะครับนั่นก็เลยทำให้เราต้องรู้จักวิธีการบริหารพลังนะการดูแลพลังของตัวเองให้ดีในฐานะที่เราเป็น introvert เนาะที่มาจะเน้นไปที่ introvert หน่อยละกันนะครับว่าที่เป็น introvert ด้วยเพราะฉะนั้นความเป็น introvert นะครับคือพลังงานถ้าคุณกำลังตีตาตัวเองว่าพอเป็น introvert แล้วพูดไม่เก่งนะครับเป็น introvert แล้วไม่สามารถ present งานหน้าห้องได้เป็น introvert แล้วเข้าสังคมไม่ได้ขอให้ตัดความเชื่อนี้ออกไปก่อนเลยเพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นทักษะทั้งสิ้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแนวโน้มเฉยๆละกันสมมุติว่าพอเราเป็นเด็กใช่ไหมครับแล้วเรารู้สึกไม่ เขาเรียกอะไรไม่สบายใจไม่ comfortable เวลาไปอยู่ในท่ามกลางผู้คนเยอะๆใช่ไหมเพราะว่ามันถูกดูดพลังเงี้ยเราเลยมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการเจอสถานการณ์เหล่านั้นมันเลยทำให้โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คนที่เป็น introvert ส่วนใหญ่อาจจะนะครับขอใช้คำว่าอาจจะไม่ได้มีทักษะการสื่อสารที่ดีนะไม่ได้มีความ พูดกับคนอื่นได้อย่างมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็น ผลต่อเนื่องอะนะแต่อย่างที่เทมบอกครับว่าไอ้พวกเหล่านี้มันเป็นทักษะทางงานเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นทักษะมันฝึกได้นะครับขอให้แยกออกมาเลยระหว่างความเป็น introvert extrovert กับเรื่องของทักษะที่เทมว่าเหล่านี้นะครับวันนี้เราจะเจาะไปที่เรื่องของความเป็น introvert extrovert เป็นหลักเลยเนาะ โอเคนะครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับ จริงๆแล้วแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 4 หมวดใหญ่ๆนะ4บทใหญ่ๆนะครับบทแรกเขาจะชวนคุยเรื่องของ ทำความเข้าใจของมนุษย์ที่เป็น introvert จัดๆเลยนะว่า เป็นคนยังไงนะครับก็จะมีหลายบทย่อยนะ บทที่2นะครับบทที่2ใหญ่เนาะ ก็จะเป็น เขาชื่อว่าการอยู่คนเดียวคือการชาร์จพลัง นะก็จะเป็นเรื่องของการบริหารพลังงานนี่แหละของเหมือนชวนทำความเข้าใจว่าพลังงานของ introvert extrovert มันต่างกันยังไงคุณจะบริหารพลังงานของคุณยังไงนะครับบทที่3ครับความเศร้าเพื่อนรักนะครับก็พอเราเป็น introvert ใช่ไหมฮะเราชอบอยู่กับตัวเองชอบใช้ คิดอะไรอยู่กับตัวเองเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเจอความเศร้า นะครับคุณก็จะอาจจะมีโอกาสที่จะ วนอยู่ในความคิดตัวเองเนี่ยเยอะนะคุณอาจจะรู้สึกหดหู่ได้ง่ายนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่มันคนละเรื่องกับเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้านะทุกคนเพียงแต่ว่าด้วยพื้นฐานของ introvert เนี่ยมันคือเราชอบอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะหล่นไปในความคิดตัวเองลึกๆของเราเนี่ยได้ง่ายเหมือนกันนะครับก็ต้องบริหารเรื่องนี้ดีบทที่3เนี่ยจะคุยกันเรื่องนี้นะครับบทที่4ครับถูกบังคับให้เป็นคนเข้าสังคมเนาะก็ อันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของการที่เขาจะเล่าประสบการณ์แหละครับว่าทำไมเขาถึงต้องบังคับตัวเองให้กลายเป็นคนเข้าสังคมด้วยแล้วมันดีไม่ดีอย่างไรนะแล้วจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณควรจะเป็นกันแน่นะครับในการที่ต้องเป็นคนเข้าสังคมไหมหรือว่าต้องเป็นอย่างไรกันแน่นะครับแล้วก็โทษทีบทที่5เรามี5บทนะครับบทสุดท้ายคือวิธีการเยียวยานะครับบำบัดจิตใจนะการเอาพลังของตัวเองกลับมานะครับในฐานะที่ถ้าเราเหนื่อยล้าเราเป็น introvert เนี่ยเราจะทำยังไงให้เราเยียวยาตัวเองได้ดีแก้ปมในใจต่างๆได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นบทที่5นั่นเอง นะโอเคนะครับวันนี้ก็จะขอไปที่ บทที่5นะครับวิธีการเยียวยาตัวเองของพวกเราชาว introvert นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็จะเป็นบทย่อยที่ชื่อว่าบำบัดจิตใจนะ คุณผู้เขียนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่อาจทนต่อสิ่งกระตุ้นเยอะๆได้นะครับหลังจากรู้ตัวเองแล้วว่าเป็นคนแบบประเภท introvert เนี่ยก็จะทุ่มเทพยายามเสริมสร้างความเข้มแข็งนะแข็งแกร่งภายในจิตใจของตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งกิจกรรมที่เขาทำบ่อยสุดช่วงหลังๆเนี่ยก็คือการนั่งสมาธินะครับซึ่งจะช่วยกำจัดสิ่งที่ติดค้างอยู่ในหัวออกไปได้นะครับเมื่อหยุดพักจากคำพูดแล้วก็การกระทำได้เนี่ยวงจรความคิดอันซับซ้อนยุ่งเหยิงในหัวเนี่ยก็จะหยุดนิ่งไปได้สักพักหนึ่งนะครับถึงจะใช้เวลาไม่นานแค่วันละ 5-10 นาทีก็จะช่วยจิตใจที่มักจะอ่อนไหวแล้วก็คิดมากได้ไม่น้อยเลยครับเรียกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยลดเสียงรบกวนในความคิดลงได้หลายเดซิเบลเลยทีเดียว ระหว่างทำสมาธินะครับตัวคุณชินมินยองเนี่ยเขามักจะหรี่ไฟให้สลัวเนาะแล้วก็เดินทางเข้าสู่ความเงียบโดยสมบูรณ์นะครับโฟกัสอยู่กับลมหายใจในพื้นที่อันเงียบสงบกระทั่งรู้สึกสบายใจแล้วก็นิ่งเย็นพื้นที่อันสงบเงียบและร่างกายที่ผ่อนคลายเนี่ยจะช่วยให้ปิดสวิตช์ความคิดได้ทีละดวง ระบายความตึงเครียดที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายผ่านลมหายใจแต่ละจังหวะนะหายใจเข้าลึกๆนะครับให้รู้สึกถึงหน้าอกแล้วก็ช่องท้องไม่ใช่แค่จมูกและปากแล้วคลายความคิดฟุ้งซ่านความเครียดและความวิตกกังวลออกมาผ่านลมหายใจออก การทำสมาธิเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ก้าวข้ามสะพานแห่งจิตใต้สำนึกนะครับพร้อมทั้งดึงอัตตาแล้วก็สติที่หลับไหลในส่วนลึกออกมาแค่เริ่มต้นนั่งสมาธิแบบเบาๆนะทุกคนเวลา 5-10 นาทีเนี่ยไม่ว่าใครก็ทำได้นะครับโดยไม่ต้องฝึกปรือวิชาอะไรมากมายนะแน่นอนครับว่าคนที่นั่งสมาธิเป็นกิจวัตรนั้นเนี่ยมักจะรับมือกับเหตุการณ์ท้าทายในชีวิตได้แตกต่างจากคนที่ไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะครับ ที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า อันนี้เทมเสริมแล้วกัน คือเอาจริงเทมก็ไม่ใช่คนที่นั่งสมาธิบ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็เคยเนาะ แต่ว่าทำไปสักพักก็จะรู้สึกว่า โอ้ นี่อาจจะไม่ใช่ทางของเราเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าใครทำได้ก็ขอให้ทำนะครับ ดีมากเลย คือการนั่งสมาธิเนี่ย มันข้อดีอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราเหมือน รู้ aware ตัวเองอยู่เสมอเลยว่าฉันอยู่ในโหมดไหนอะ ฉันลมหายใจเข้าลมหายใจออก ฉันรู้สึกอย่างไร ฉันคิดอย่างไรนะครับ ซึ่งความสามารถในการ aware ตัวเองที่ดีเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้คุณสามารถจับสิ่งที่ตัวเองเป็นได้ในทุกๆขณะมากขึ้นนะครับ เวลาคุณรู้สึกแย่ คุณก็จะหันมองตัวเองได้มากขึ้นว่าฉันรู้สึกแย่อยู่ แล้วฉันจะถอยห่าง ฉันจะแก้สถานการณ์นี้ได้อย่างไร เวลาฉันรู้สึกอะไรที่มันแบบ เหมือนรู้สึก พลังงานพุ่งพล่าน รู้สึกโกรธ สมมตินะครับ รู้สึกโกรธอย่างเงี้ย คุณก็จะจับตัวเองได้ไวว่า อุ๊ย ฉันกำลังรู้สึกโกรธอยู่นะ ใช่ไหมฮะ นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าเวลาคุณรู้สึกอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคเนี่ย เขาเลยบอกให้คุณหายใจลึกๆไง เพราะว่าหายใจลึกๆเนี่ย คือทำให้คุณได้มีโอกาสได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะ ได้ผ่อนคลาย ได้นั่งแบบหายใจเข้านะครับ <laughs> หายใจออกใช่ไหมฮะ เมื่อหายใจเข้าหายใจออก คุณจะรู้อยู่กับขณะปัจจุบันและ aware ตัวเองได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งเป็นมนุษย์ที่ introvert แล้ว โอ้โห ติดลึกเข้าไปในความคิดตัวเองมากๆเนี่ย การถอยออกห่างออกมาจากสิ่งที่ตัวเองคิดขุดลึกลงไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เวลาคุณอยากจะแก้ไขปัญหา หรือคุณอยากจะหลุดออกมาจากความเครียด ความที่ ความรู้สึกจมๆหลายๆอย่างของเราเนี่ยนะ การทำแบบนี้ก็ช่วยได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีอีกหลายวิธีการมากเลยนะที่ทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่มันก็ชอบทำอะไรที่เป็นการทำที่ เราไปใช้เหมือนระบบ อัตโนมัติของสมองอะ เช่นเราไปวิ่งอย่างเงี้ยครับ ระหว่างที่วิ่งเนี่ย คือคุณออกกำลังคุณเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆเนี่ย สมองคุณจะไม่ได้คิดอะไรแบบโอ้โหลึกล้ำอะไรได้ขนาดนั้น เพราะว่าคุณใช้ร่างกายอยู่ หรือแม้กระทั่งตอนที่คุณแบบอาจจะทำอะไรเดีย ไปรดน้ำต้นไม้เงี้ยฮะ คุณจะรดน้ำต้นไม้นะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นได้ขยับเขยื้อนร่างกายนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ช่วยคุณในการที่จะเอาสิ่งที่แย่ๆที่มันมีอยู่ในความเครียดอยู่ในสมองในความคิดเนี่ยผ่อนคลายลงไปได้นะครับ นี่อาจจะเป็นเทคนิคที่เพิ่มให้ หรือว่าเทคนิคอื่นๆในบทต่อจากนี้เนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่น แต่ไม่ได้อ่านให้ฟังเลยนะ แต่ว่าขอยกตัวอย่างให้ฟังเช่น การเขียนนะครับ เขียนเวลารู้สึกอะไรนะ คุณก็มาเขียนไดอารี่ เขียนอะไรที่มันค้างอยู่ในหัว ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เคยพูดไปแล้วในเรื่องในพอดแคสต์ตอนก่อนหน้านี้หลายๆตอนเลยนะครับ ชื่อว่าเทคนิค brain dump นะ ก็คือมีอะไรที่มันค้างๆอยู่ในสมองคุณเขียนมันออกมานะ การเขียนจะทำให้คุณได้ระบาย ได้จัดสรรความคิดที่ยุ่งเหยิงของคุณเนี่ยออกมาลงเป็นกระดาษนะครับ ยิ่งเขียนออกไปยิ่งได้ระบาย เป็นการเยียวยาการผ่อนคลายสิ่งต่างๆ ที่มันค้างๆเนี่ยออกมาด้วยนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำได้นะครับ เรียกว่า brain dump มาเนาะ เอาหรือว่าอย่าง ตัวอย่างอื่นๆ เช่นคุณผู้เขียนเขามักจะบอกว่าเขาชอบไปซาวน่านะก็ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายต่างๆ ใครชอบซาวน่าก็ดี ใครชอบไปนวดใช่ไหมก็แล้วแต่คนนะครับ ทุกคนมีวิธีการผ่อนคลายเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าสำคัญเลยก็คือว่าการที่มาเล่าเรื่องผ่อนคลายเนี่ยก็เพราะว่าเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยเรามักจะชอบคิดเยอะ นะมนุษย์ introvert คิดเยอะติดอยู่ในความเครียดของตัวเองเยอะเอายิ่งคิดก็ยิ่งตั้งคำถามอะไรต่อไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้นนะแล้วเราหยุดคิดไม่ค่อยเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหา activity บางอย่างเพื่อเป็นจุดตัดให้ได้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ฉันจะ detox นะขอใช้คำว่า detox ความคิดความเครียดนะแล้วก็เอาไอ้ความลึกอะไรที่มันอยู่ในความคิดของเราเนี่ยออกมาให้หมดนะครับมาผ่อนคลายมันซะก่อนก่อนที่จะกลับไปสู้กับมันใหม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะสามารถมีกิจกรรมที่ทำได้ในทุกๆวันนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดเป็นความเครียดสะสม ความคิดที่มันตกค้างเป็นตะกอนค้างอยู่ในหัวเนี่ยเอาออกไปไม่ได้สักทีนะฮะซึ่งถ้าเราหากิจกรรมแบบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้มนุษย์ introvert สามารถบริหารพลังงานและความเครียดได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ key สำคัญของมนุษย์ที่เป็น introvert คือ เห็นว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารพลังงานนะคุณต้องรู้จักการบริหารพลังงานที่มีจำกัดของตัวเองเนี่ยให้ได้ดีที่สุดให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ย้อนกลับมาเนาะถึงเรื่องของการหาวิธีเยียวยาที่คุณนะรู้สึกว่ามันทำให้คุณหายเครียดได้ไวที่สุด ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยเนาะแต่ว่าพอจะเป็นตัวอย่างได้หลาย ๆ อย่างแล้วแหละ ว่าอะไรคือวิธีการที่จะพอช่วยพวกเราได้ เพื่อให้พวกเราสามารถจะ recover ตัวเอง นะเราก็เอาความเครียดออกไปจากหัวได้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังจากหนังสือที่ชื่อว่าแค่คนเก็บตัวนะครับ My Introvert Story ของสำนักพิมพ์ Bloom นะเขียนโดยคุณชินมินยองนะครับ แปลโดยคุณจารุพันธ์ศรีดาธิติวัฒน์นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะถ้าใครมีหนังสือเล่มไหนนะครับ ที่คิดว่าอยากให้เทมลองมาเล่าให้ฟัง หรือว่าอ่านแล้วนะอยากให้เทมลองมาแชร์ในมุมที่เป็นประสบการณ์ของเทมเนี่ย เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการทำให้เราเรียนรู้ร่วมกันได้ก็ยินดีนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เหมือนเดิมขอฝากหนังสือของตัวเองนะครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ หนังสือที่จะช่วยกอบกู้ความสุขในการทำงานให้กลับมาครับ จะได้ไม่เป็นบ้าจากการทำงานที่ผิดวิธีนะครับ ก็หากันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็น C1 Book นายอิน Kinokuniya และ B2S ครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ